น้ำเชื้อ 5,000 บาท จะสูญเปล่าไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ในการผสมเทียมนะครับ ทั้งแม่วัว ทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ ทั้งเทคนิคของคนที่ผสมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัดอาหารนะครับ ให้ร่างกายฟื้นตัวเนื่องจากลูกกินนมดูดนมไปเยอะนะครับ น้ำนมดีนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ วัวที่จ่ายลูกสวยนะครับ ลึงจะเป็นเหมือนรังผึ้งเลยนะครับ ลึงยาวนะครับ ลักษณะลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาวนมก็จะสีเต้านมก็จะยาวนะครับ นมจะยาวนะครับ นมจะไม่สั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่าน พบกับผมผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ พาทุกท่านมาที่คอกวัวนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยผ่านแวะมาดูวัวต่อนะครับ ในส่วนของคอกวัวบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้อากาศถือว่าดีทีเดียว มีลมพัดเบาๆ ทำให้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าช่วงบ่ายไม่แน่นะครับ อุณหภูมิอาจจะสูงขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับในส่วนของแม่เฒ่าวันทองนะครับ ตัวนี้กำหนดคลอดวันที่ 22 นะครับ วันนี้เข้าสู่วันที่ 24 แล้ว เลยมา 2 วันนะครับ ไม่รู้ว่าจะคลอดวันไหน ท้องก่อนหน้านี้เลยมา 3 วันนะครับ เลยมา 3 วัน แต่รอบนี้ก็อาจจะ 3 วันหรือ 4 วัน ก็คอยลุ้นกันอีกทีนะครับ ในส่วนของแม่วัวท้องนะครับ ที่ตอนนี้ก็คือเตรียมสำหรับคอกคลอดนะครับ เราก็ทำการปูด้วยฟางนะครับ เพื่อความนุ่มนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ เวลาที่ลูกวัวคลอดออกมาเขาจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ใช้ในการเช็ดน้ำเมือกนะครับ อันนี้ก็ให้อาหารนะครับ ในส่วนของอาหารข้นนะครับ ผสมกับฝุ่นข้าวโพดนะครับ ตัวไหนที่เราต้องการให้อาหารนะครับ เน้นนะครับ เราก็จะเสริมอาหารข้นเข้าไปนะครับ โปรตีน 18 21 ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีกำลังขนาดไหนนะครับ ในส่วนของอาหารวัว อันนี้ก็เป็นลูกเพศผู้นะครับ อายุเดือนกว่าจะ 2 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ เชื่องนะครับ ตัวนี้กินเก่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแม่ที่หย่านมนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังขุนนะครับ ตัวนี้ผมจะอัดอาหารนะครับ ในส่วนของอาหารที่จะใช้จะเป็น CP นะครับ เป็นมิลหนึ่งนะครับ โปรตีนนะครับ 21% นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ จะใช้แค่ 1 กระสอบนะครับ สำหรับต่อตัวนะครับ ในการที่จะเพิ่มนะครับ น้ำหนักให้ body frame เขาเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของอาหารนะครับ ที่เราจะให้นะครับ ในกรณีที่แม่วัวเราหย่านม สำหรับตัวนี้นะครับ ก็คลอดลูกจนหย่านมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกเขาอายุ 6 เดือนกว่านะครับ ซึ่งก็จะอยู่คอกทางนู้นนะครับ ซึ่งเป็นคอกสำหรับลูกวัวที่เราหย่านมก็จะอยู่โซนทางนู้นนะครับ ซึ่งในอนาคตเราก็จะ move ตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือแพลนจะทำเป็นที่พักผ่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ สำหรับแม่ตัวนี้นะครับ การจ่ายลูกดีนะครับ จ่ายลูกสวย แล้วก็เชื่องนะครับ แล้วก็การเป็นสัดก็ชัดเจนนะครับ ดังนั้นรอบถัดไปนะครับ เราจะใส่แยกเพศนะครับ ซึ่งผมซื้อน้ำเชื้อแยกเพศไว้แล้วนะครับ จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ ประมาณ 5,000 บาทนะครับ 1 หลอดนะครับ แยกเพศนำเข้านะครับ น้ำเชื้อ ก็ดังนั้นถ้าเราจะผสมนะครับ เราก็ต้องเอาชัวร์มากๆเลยนะครับ ก็คือดูแลบำรุงถ่ายพยาธินะ ให้อาหารให้ร่างกายเขาฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์ทางเพศ เราถึงจะผสมนะครับ ต่อเมื่อมีความเป็นสัดชัดเจนนะครับแล้วก็การนับระยะเวลาในการที่วัวนั้นยืนนิ่งนะครับ หลังจากที่มีอาการเป็นสัดนะครับ เราก็นับช่วงเวลาไปเลย แล้วก็ผสมนะครับ ซึ่งผมจะผสมเองนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ว่าน้ำเชื้อ 5,000 บาท จะสูญเปล่าไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ในการผสมเทียมนะครับ ทั้งแม่วัว ทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ ทั้งเทคนิคของคนที่ผสมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัดอาหารนะครับ ให้ร่างกายฟื้นตัวเนื่องจากลูกกินนมดูดนมไปเยอะนะครับ น้ำนมดีนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ วัวที่จ่ายลูกสวยนะครับ ลึงจะเป็นเหมือนรังผึ้งเลยนะครับ ลึงยาวนะครับ ลักษณะลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาวนมก็จะสี่เต้านมก็จะยาวนะครับ นมจะยาวนะครับ นมจะไม่สั้นนะครับ แบบนี้โอเคเลยนะครับ ในการจ่ายลูกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รอลุ้นนะครับ ผสมแยกเพศนะครับ ในส่วนของ KF31 นะครับ ซึ่งใส่น้ำเชื้อแยกเพศไปก็รอติดตามนะครับ กำหนดคลอดประมาณสิงหานะครับ ประมาณสิงหา ซึ่งเป็นท้องแรกเลยนะครับ ลูกของ CY นะครับ ท้องกับ KF ก็มาลุ้นว่าลักษณะการจ่ายลูกของเขานะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ วัวทรงนี้นะครับ หลังตรงเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ใหญ่นะครับ ดังนั้นเราจึงใช้พ่อพันธุ์ในส่วนของ KF เราต้องการเน้นโครงสร้างเน้นกระดูกนะครับ เพื่อให้มันใหญ่ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มี 2 แม่นะครับ ที่หย่านมแล้วก็กำลัง เร่งอัดอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูในเรื่องของอาหารที่เราจะทำการอัด จะให้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการที่ ลักษณะเฟรมบอดี้ที่เรา อัดอาหารไปแล้วมันดีขึ้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ขนาดไหน แล้วก็การแสดงอาการเป็นสัดนั้นชัดเจนขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า ตัวที่จะคลอดนะครับ ใกล้คลอดหรือแสดงอาการคลอดนะครับ ผมก็จะมาถ่ายนะครับ หรือไลฟ์สดนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คือน้ำนมมัน เต้านมมัน หัวนมมันก็เริ่มที่จะตึงนะครับ แต่ว่ายังไม่ตึงที่สุดนะครับ ถ้ามันใกล้คลอดจริงๆนะครับ มันจะตึงเต่งตึง แล้วก็ อาจจะมีน้ำนมปริออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับ ไหลออกมาเลยด้วยซ้ำ อันนี้น่าจะ 2-3 วันนะครับ หรือไม่ก็ พรุ่งนี้นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ